สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายเบิดสุคนสุคน อ๋อ กัน Nang Mew คือเก่าเด้อจ้า พี่น้องจ้า กินตำหมากหุ่งเหิ่ม เป็นหวัดพี่น้อง อากาศหนาวหนาว ลมแฮงแฮงมื้อนี้ กินส้มตำค่ำๆ หมากหุ่งเหิ่ม Nang Mew ไปได้หมากหุ่งเหิ่มอยู่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อยู่พลูส แล้วก็ลูกชิ้นปลาเจ้าของ ลูกชิ้นปลา Nang Mew เด้อจ้า ทำเสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะ จะออกสู่ตลาดเหมือนเดิม 1 กิโลกรัมจ้า นี่ 1 กิโลกรัมนะคะ มื้อนี้เฮ็ดทั้งหมดทั้งมวล 3 กิโลกรัม 3 กิโลครึ่ง เฮ็ด 3 กิโลครึ่งพี่น้องจ้า กะออกสู่ตลาด 2-3 กิโลกรัมนะจ๊ะ นี่พี่น้อง อากาศสิไปละจ้า 2 กิโล 3 กับ 1 กิโลกรัมนะจ๊ะ มื้ออื่นออกสู่ท้องตลาด มา เส้นใหญ่ ขนมจีนบ่มี มีแต่บ่ได้ต้ม ก็เลยมีเส้นใหญ่อยู่ก็เลยต้มเส้นใหญ่ใส่เนาะ โอ้ย แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บเด้อ ผู้ใดอยู่ฮอลแลนด์ อยู่พลูสมันสิมีอันหมากหุ่งเด้อจ้ะ หมากหุ่งเหิ่ม ก็คือทางนอกน่ะเฮาตำได้ค่ะ ข้างในน่ะกินสุก แต่ว่าก็บ่แม่นหมากหุ่งบ้านเฮาดอก หมากหุ่งมาจากทางใดบุ ทางสุรินามพุ้นล่ะ คิดว่ามาจากสุรินาม ก็พอกินแก้ขัดอยู่จ้ะ ค่ำๆ 3 ทุ่มนะ พี่น้องเอ้ย กำลังสิกิน จ้า มันเฮ็ดหยัง เลิกงานมาตั้งแต่บ่าย 3 <laughs> โอ้ย ยากแฮง ต้นหอมน่ะ แซ่บๆ พี่น้อง ไส้อั่ว ไส้อั่วก็มี สั่งมา ซื้อ ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาเนื้อแมว ฝนแฮงขนาดพี่น้อง จริงๆ มันบ่แม่นหน้าฝนเด้ ตอนนี้น่ะหน้าหนาวแล้ว สิคริสต์มาสแล้วพี่น้อง ฝนแฮงขนาด ครับแม่ เฮาบ่ต้องใส่น้ำตาลเลยพี่น้อง พอดีเลย พอดีกินเลย หมากหุ่งเหิ่ม ส้มตำหมากหุ่ง หมากหุ่ง มีอยู่สี่ห้าหน่วยแล้วจ้ะ อยู่ปารีสน่ะ อยู่ปารีสใกล้ๆ บ้าน Nang Mew นี่ล่ะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าอยู่หม่องอื่นมีบ่นะ ครับ ครับ ไปแล้ว ส้มตำหมากหุ่งเหิ่ม